คําเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนําเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคํานวณและการค่าคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช้อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับช่องหวยเด็ด1 0 1สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมฮานอยพิเศษฮานอยปกติคิปฮานอย VIP ประจำวันศุกร์ที่21กุมภาพันธ์2568กันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับแนวทางวันนี้ครับวันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่6นะครับชุดจ่ดจัดไปครับวันนี้030608 36 38 68แอดชอบส่วนตัวที่38ครับวันนี้ช่องหวยเด็ด101ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ